วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอก ทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกัน และแก้ไขปัญหาภัยคุกคาม ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคง ในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน หรือผอ.ศอ.ปชด.ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยงานด้านความมั่นคง ในจังหวัดเชียงราย ณ หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมือง โดยมีพลตรีกีดากรจันทรา ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง พร้อมผู้บังคับหน่วยที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้รับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์ด้านการข่าว และการสกัดกั้นปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก กองกำลังผาเมือง และพูดคุยให้กำลังใจ พร้อมมอบแนวทางการปฏิบัติแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ใน ศอ.ปชด.เพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้บรรลุผลอย่างเป็นรูปธรรม โดยให้ความสำคัญกับการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดที่ลักลอบเข้ามาตามแนวชายแดน ทั้งด้านการจัดสรรกำลังพล ยุทโธปกรณ์ และทรัพยากรที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ เพื่อใช้ในการตรวจค้นยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมาย ตลอดจนการดูแลอธิปไตยของชาติ ข้อมูลที่ได้รับจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้ จะถูกนำไปใช้ประกอบการพิจารณา มาตรการสนับสนุนภารกิจของกองกำลังป้องกันชายแดนของกองทัพบกให้ตรงจุด เพื่อให้การสกัดกั้นยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นรูปธรรม เสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน และสามารถดูแลประชาชนให้ห่างไกลจากภัยยาเสพติดได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ที่ผ่านมาศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน หรือ ศอ.ปชด.ได้ส่งมอบยุทโธปกรณ์รวมถึงรถจักรยานยนต์สำหรับใช้งานในพื้นที่ธุรกันดารเพื่อเสริมขีดความสามารถด้านยุทโธปกรณ์และพัฒนาเครือข่ายความมั่นคงเชิงระบบโดยคำนึงถึงสภาพภูมิประเทศที่เข้าถึงได้ยากและภัยคุกคามที่หลากหลายและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจากนั้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้พบปะกำลังพลของหน่วยและมอบสิ่งของบำรุงขวัญแก่หน่วยต่างๆได้แก่กองกำลังผาเมืองหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากและหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษร่วม